อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 พรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก FC ปอร์โต้ปะทะอาร์เซนอล FC ปอร์โต้ทีมอันดับ 3 ของลีกโปรตุเกสณเวลานี้ทำผลงานยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่ม จากการคว้าอันดับ 2 ของกลุ่ม H ตบเท้าเข้ารอบพร้อมบาร์เซโลนาชนิดมี 12 แต้มเท่ากัน แต่ Head to Head เป็นรอง ส่วนอาร์เซนอลกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆ จากการซัด 14 ประตูจาก 3 เกมลีกหลังสุด โดยรอบแบ่งกลุ่ม ไอ้ปืนใหญ่เข้ารอบมาในฐานะแชมป์ของกลุ่ม B จากการมี 13 คะแนน ตบเท้าเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายร่วมกับ PSV ตบเท้าเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายร่วมกับ PSV ไอน์โฮเฟนที่เข้ามาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม FC ปอร์โต้ปะทะอาร์เซนอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 3 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ความพร้อมของปอร์โต้ ทีมของเซอร์จิโอ คอนไซซาวจะไม่มีชื่อของอีวาน มาชาโนที่บาดเจ็บเข่า เช่นเดียวกับไซดู ซานูซี่ แบ็คขวาจอมบุกจากไนจีเรีย รวมถึงตัวหลักรายอื่นทั้งเอวานิซอน กาเลโน และเมดี้ ตาเรมี่ต่างฟิตพร้อมลงสนามทั้งหมด ทีมของอาร์เตต้าก็จะไม่มีชื่อของยูเลียน ทิมเบอร์ที่เจ็บหนักพักยาว ส่วนอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโกที่เจ็บน่อง ก็คาดว่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ขณะเดียวกันฟาบิโอ เวล่า โทมัส ปาเต กาเบรียล เคซุส ทาเคโร โทมิยาสึ ก็ยังต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง อาร์เซนอลอีกหนึ่งตัวแทนอังกฤษที่เหลือรอดในรอบนี้ ต้องโคจรมาพบกับม้ามืดอย่างปอร์โต้ที่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มจัดว่าไม่ธรรมดา ทั้งสองทีมไม่ได้พบกันกว่า 14 ปีเข้าไปแล้ว ล่าสุดที่พบกันต้องย้อนกลับไปในปี 2010 ซึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลเอาชนะไปด้วยประตูรวม 7-1 รูปเกมคาดว่าต่างฝ่ายเตรียมเซตเกมรุกเข้าใส่กัน แต่คงจะเป็นทีมเยือนที่อาจจะครองบอลได้มากกว่า เชื่อว่าเกมนี้ทั้งคู่จะค่อยๆดูเชิงกันก่อนไม่ผลีผลามเปิดหน้าแรก และคอยโอกาสเหมาะในการเข้าทำ ตัวอันตรายที่อาร์เซนอลต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเอวานิซอนและกาเลโน สองตัวรุกบราซิเลียนที่ยิงรวมกันไปในฤดูกาลนี้ 27 ประตูอีก 14 แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามด้วยผลงานอันร้อนแรง เกมนี้ผู้มาเยือนยังคงเล่นได้อย่างมั่นใจ แม้จะมาเล่นนอกบ้านและมีโอกาสสูงที่น่าจะยังเป็นอาร์เซนอลที่ทำได้แค่เฉือนๆกลับออกมาเท่านั้น ผลที่คาด FC ปอร์โต้แพ้ให้กับอาร์เซนอล 1-2 สื่ออิตาเลียนยังโหมข่าวเบรแมร์กองหลังยูเวนตุสเป็นเป้าหมายในหน้าร้อนนี้ของแมนยูไนเต็ด กระแสข่าวในรอบวัย 26 กับปีศาจแดงเกิดขึ้นหลายสัปดาห์แล้ว โดยสื่ออิตาลีเปิดเผยว่าทีมงานปีศาจแดงให้ความสนใจและพร้อมเข้าหานักเตะในตลาดหน้าร้อน กองหลังบราซิเลียนย้ายจากโตริโนไปเล่นให้กับมาลายในกลางปี 2022 ก่อนพัฒนาเป็นกำลังสำคัญของทัพยูเว่ ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 25 เกมรวมทุกรายการทำไป 2 ประตู แม้มีสัญญาถึงกลางปี 2028 แต่ก็ไม่ได้ทำให้กระแสข่าวย้ายทีมหายไป ล่าสุดกาเซต้าเดลสปอร์ตระบุว่าผีแดง ยกให้เบรแมร์เป็นเป้าหมายหลักของสโมสร สื่ออิตาลีเชื่อว่าทีมงานชุดใหม่ของแมนยูมองไปถึงการวางรากฐานแนวรับและยกให้เป็นเรื่องสำคัญลำดับแรก คาดว่าค่าตัวของเบรแมร์จะทะลุมากกว่า 60 ล้านยูโร ซึ่งปีศาจแดงไม่มีปัญหาในการปั้นข้อเสนอดังกล่าว ส่งผลให้ยูเวนตุสยากจะปฏิเสธ เพราะสโมสรต้องการเงินก้อนโตเพื่อแลกกับการเข้ามาแก้วิกฤต ทั้งนี้ม้าลายไม่มีปัญหาในการคว้าตัวแทน แม้ลึกๆต้องการเก็บไว้กับทีม แต่หากพิจารณาค่าตัวมหาศาล ทำให้ยูเว่ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องยอมรับข้อเสนอเท่านั้น นิวคาสเซิลออกมายืนยัน แดนแอชเวิร์ธจะหยุดทำงานที่สโมสร แต่สัญญาและการจ่ายค่าแรงยังคงดำเนินต่อไปตามเดิม ผอ.กีฬาวัย 52 แสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายไปร่วมงานให้กับแมนยูไนเต็ด หลังจากปีศาจแดงติดต่อหาแอชเวิร์ธเพื่อพยายามดึงตัวมาทำหน้าที่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เรื่องดังกล่าวยังติดปัญหาในส่วนของสโมสร เพราะสาริกาดงต้องการเงินค่าชดเชยแบบสมน้ำสมเนื้อ ทำให้แมนยูต้องใช้เวลาเพื่อต่อรอง ล่าสุดเดอะแม็กพายยืนยันว่าแอชเวิร์ธเข้าสู่ช่วงเวลาหยุดทำงาน หลังเจ้าตัวแจ้งความจำนงย้ายสังกัด ทำให้สโมสรใช้สิทธิ์ Gardening Leave ซึ่งผอ.วัย 32 จะไม่มีส่วนร่วมในการทำงานให้กับองค์กร แต่ยังรับค่าแรงตามเดิมจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย หรือจนกว่าสโมสรจะหาตัวแทนและตกลงเรื่องค่าชดเชยแล้วเสร็จ ตอนนี้สโมสรยืนยันว่ากำลังเร่งหาผอ.กีฬาคนใหม่ โดยเรื่องดังกล่าวอยู่ที่สาริกาดงจะดำเนินการได้รวดเร็วเพียงใด ด้านแอชเวิร์ธไม่มีปัญหาในการตกลงสัญญากับปีศาจแดง ตอนนี้กำลังรอให้สโมสรหารือเรื่องค่าชดเชยต่างๆ ให้ลุล่วงโดยเร็วที่สุด